ที่เห็นไกลๆลิบๆสูงๆนะครับ สูงกว่ากอไผ่สูงกว่าต้นยูคาครับเนี่ย ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ต้นกระถินเทพานะครับ ผมซื้อมาจาก อำเภอวังทองนะครับ หมู่บ้านดินทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ มาปลูกไว้ที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ที่อำเภอไทรงามบ้านหนองโดนนะครับ เป็นบ้านเกิดของผมเองเนาะ ซื้อมาทั้งหมด ประมาณ 25 ต้นนะครับ ใช้เวลาปลูก 4 ปีกว่านะครับ โอ้ยทำไมต้นมันบุกเอฟแท้เนาะเนี่ยนะ <laughs> ขออนุญาตใช้ ระบบ สองเสียง <laughs> ทั้งภาษาไทย แล้วก็ภาษาอีสานเด้อครับ โอ้โหดูครับ ดูลำต้น บกเอฟเลยนะฮะสูงมากเลยใหญ่มากเลยครับ คือมันแค่4 ปีกว่าเองครับ4 ปีกว่าโอ้โห นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะ พ่อเอามาปลูกติดริมคลองเลย กระถินเทพา ต้นกระถินเทพา25 ต้น ปลูกพร้อมกับต้นยางนา <laughs> แต่ต้นยางนานี่ยังไม่ได้ครึ่งเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับยางนาบำนาญนะฮะอีก20 ปี จะเป็นบำนาญของผมนะอันนี้อีก20 ปีพอมันจะเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันแค่4 ปีกว่าๆเองนะ25 ต้นนะ โอ้โหเห็นแล้วชื่นใจจริงๆเห็นแล้ว ชื่นใจเทนอเนี่ย สูงลิบเลยแล้วมันเป็นป่าแล้วมัน ร่มรื่นนะครับผมชอบบรรยากาศ เห็นแล้วมีความสุขนะนอกจากกระถินแล้วก็ยังมีต้น ขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กนี่ไม่ได้ปลูกเด้อ <laughs> ขึ้นเองครับ แต่ต้นกล้วยน้ำว้าเนี่ย พ่อเป็นคนปลูกกับ แม่ปลูก เนี่ยวิถีชีวิตของ ลูกชาวนาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> เห็นแล้วมีความสุขจังเลย ที่ได้เห็นต้นไม้เติบโตนะครับ สูงจริงๆครับสูงจริงๆต้นกระถินเทพา สูงแค่นอเนี่ย โอ้โห เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ สวัสดีอย่าลืมกด แชร์กดไลค์ให้เลยนะครับ